โอเคครับผม
โอเคสวัสดีครับ ผมเสนีนะแช่มเดชมาจากนครสวรรค์ ก็ได้ผ่านมาแล้วก็มาเจอเพื่อนรุ่งโรจน์ ก็พามา ให้ชมหนองเสลี่ยม หนองเสลี่ยมหรือหนองสะเดาเนี่ย เป็นสถานที่ที่ ร่มเย็นแล้วก็รู้สึก มีความอุดมสมบูรณ์ทาง เรื่องของธรรมชาติมา ผมมีความคิดว่า สมัยก่อนผมเคยเข้าป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งซึ่งเป็นป่าลึกมาก แล้วผมไปเจอต้นไม้ที่มีไลเคน ไลเคนที่ล้อมรอบต้นไม้ ตัวไลเคนจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ทำลายธรรมชาติ แต่ เกื้อกูลซึ่งกันและกันความอุดมสมบูรณ์ ไลเคนแต่ละสีนี่สามารถบอกถึงทิศ บอกถึงการเดินทาง บอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่านั้นได้ แต่ถ้าทุ่งเสลี่ยมทุ่งสะเดาเนี่ยฮะ มันก็ต้องปรับมาเป็นว่าเป็นทุ่งแห่งปัญญา ทุ่งแห่งความคิด สามารถจะบ่มเพาะ ความคิดแรงบันดาลใจให้กับสังคมให้กับชุมชนได้ ผมผมผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะผมก็อิจฉานะว่าเออ จะมีสิ่งอย่างนี้เกิดขึ้น ในสันป่าตอง โดยที่ เพื่อนรุ่งโรจน์ ได้ ต่อสู้แล้วก็เพียรพยายามในการ ส่งเสริมบ่มเพาะเยาวชนของเขามาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาหารในดินเนี่ย มีอยู่ประมาณสี่ร้อยชนิด ที่เราสามารถเสพและกินได้ เข้าไปในร่างกาย แต่นั่นเป็นอาหารทางด้านของร่างกาย แต่อาหารทางจิตวิญญาณอาหารทางจิตใจเนี่ยมันยังมีน้อย เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นโอกาสดีที่จะทำให้สถานที่นี้เป็นที่บ่มเพาะความคิด แรงบันดาลใจทางด้านองค์ความรู้ทางด้านความคิดความอ่านทางปัญญาให้กับสังคมให้กับเยาวชน เพื่อจะส่งเสริมสังคม ให้งอกงามทางด้านปัญญาได้ ผม รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่ได้มาบอกเล่าประสบการณ์ตัวเองที่คิดมานานแต่ไม่ได้ทำสักทีซึ่งณวันนี้ รุ่งโรจน์ เพื่อนได้มีโอกาสเปิดประเด็นแล้วก็สามารถ สร้างต้นแบบให้เกิดขึ้นได้ ผมรู้สึกยินดีแล้วก็ชื่นชมแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน กับเขาต่อไปได้ ตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ